เศรษฐา เซ็น บิ๊กต่อ กลับตำรวจคุมทัพสีกากี วิษณุ แถลงผลสอบข้อเท็จจริงชุด ฉัตรชัย ไม่ชี้ใครผิดถูกติง บิ๊กต่าย สั่ง บิ๊กโจ๊ก ออกราชการวันเดียวสามคำสั่งข้ามขั้นตอนต้องแก้ไข ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแถลงกรณีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย กรณีความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตร.ที่มีนายฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานตรวจสอบในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจ และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจว่าเกิดความขัดแย้งภายในตำรวจทำให้ประชาชนไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจและไม่พอใจต่อเหตุการณ์นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อประมวลเรื่องราวจะได้แก้ไขต่อไปในอนาคตคณะกรรมการชุดดังกล่าวได้ตั้งอนุคณะกรรมการหลายชุดและสอบพยานหลายคนกว่า ห้าสิบ คนรวมถึงสอบสวนคู่กรณีใช้เวลา สี่ เดือนผลสอบไม่ชี้ว่าใครถูกหรือผิด นายวิษณุกล่าวว่าสรุปผลการตรวจสอบพบว่า หนึ่ง มีความขัดแย้งและความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นในตำรวจจริง สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวพันพร้อมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ และทีมงาน สาม ต้องส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบ บางเรื่องส่งหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตำรวจ อัยการศาลว่าไปตามขั้นตอนปกติ สี่ บางเรื่องเกี่ยวพันกับนอกกระบวนการยุติธรรม เช่น ปปช ปปง และ ดี เอส ไอ ที่รับไปดำเนินการแล้วไม่มีตกค้างอยู่ที่ตำรวจ ห้า ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับไปปฏิบัติราชการในหน้าที่เดิม ส่วนคดีต่างๆให้ดำเนินการไปตามสายงาน นายวิษณุกล่าวว่า หก พบความยุ่งยากสับสนของการสอบสวน ทั้งความสับสนในอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาว่าจะเป็นของตำรวจปปช ปปง ปปท หรือ ดี เอส ไอ คณะกรรมการได้เสนอแนะให้กระทรวงยุติธรรมและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจเรื่องอำนาจหน้าที่ให้ชัดเจนว่าหากเกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นอีก จะอยู่ในอำนาจของใครควรจะเป็นคู่มือให้ผู้เกี่ยวข้องได้เก็บไว้ว่าทุกหน่วยคิดเห็นตรงกัน มิฉะนั้นจะมีปัญหาโยนกันไปมาว่าเป็นอำนาจของใครเป็นบทเรียนที่จะต้องป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น นายวิษณุกล่าวว่ากรณีผลการสอบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเคยสั่งมาในอดีตตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง พรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้า แต่พรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มไว้หนึ่งมาตราว่าในกรณีที่การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของบุคคลนั้นการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจะต้องทำโดยคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะโดยคณะกรรมการสอบสวน แต่เรื่องนี้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ออกคำสั่งซ้ำคำสั่งติดต่อกันคือคำสั่งเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับตำรวจตามด้วยคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ และคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันทีจึงเป็นปัญหาและได้ส่งเรื่องนี้ไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกาและมีมติ สิบต่อศูนย์ เห็นเป็นเอกฉันท์ว่ากรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะต้องทำโดยคณะกรรมการสอบสวน ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่าไม่ถูกต้องและชอบธรรมจึงให้แก้ไขให้ถูกต้อง เป็นอำนาจของตำรวจ นายวิษณุกล่าวว่านายกรัฐมนตรีขอให้ทั้งสองฝ่ายปรองดองในทางราชการส่วนตัวใครจะทำผิดให้ว่าไปตามกฎหมายแต่ไม่ใช่การซูเอียหรือมวยล้มต้มคนดูเพราะมีคดีปักหลังกันทุกคนแต่ให้ทำงานร่วมกันต่อจากนี้ไม่เช่นนั้นตำรวจจะไม่มีหัว ต่อมาที่รัฐสภานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการตำรวจพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกลับไปปฏิบัติราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติตร.เรียบร้อยแล้วและส่งไปแล้ว